อธิการบดีนายแพทย์รัชตะเนี่ยนะครับรัชตะ นาวิน นะครับออกจากตำแหน่งอธิการบดีท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสภามหาลัยเขาก็มีมติว่าให้เลือกเลย ถ้าจะเป็นอธิการบดีก็ออกจากรัฐมนตรี ถ้าอยากจะเป็นรัฐมนตรีก็ลาออกจากอธิการบดีนะครับขอเวลาสิบห้าวัน ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับถ้าตัดสินใจกันเร็วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับถ้าสถาบันการศึกษา ที่มีเกียรติยศนะครับเขาก็ต้องกล้าตัดสินใจกันอย่างนี้ และนี่ก็ชัดเจนว่ากรรมการสภาสองคนที่ไปเป็นรองนายกคนรัฐมนตรีช่วยคนเขาตัดสินใจลาออก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภูมิต้านทานของมหาวิทยาลัยนั้นนะครับก็จะมีความแข็งแรง ทั้งที่ผมก็วิเคราะห์เมื่อวานแล้วว่าการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับของอาจารย์สุกรีเจริญสุขนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาที่แวดวงทางการเมืองจะต้องจับตามองนะครับทุกฝ่ายนะครับรวมกระทั่งทุกคณะเลยครับเพราะนั่นคือบริเวณที่คนเขามองเห็น แต่มุมที่คนมองไม่เห็นนั้นคนในแวดวงนั้นก็ต้องสนใจน่าติดตาม แต่ทั้งหมดนั้นมันชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า อะไรที่คิดว่ามันสะดวกไม่มีปัญหามันก็สะดุดขึ้นมาได้ ในโลกความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีหลายคน บางเรื่องนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะครับแต่ว่าเจอภัยแบบนี้ลูกหลงเข้าไปหลากหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่ากันกันยังไงดูแลกันยังไง มันก็เล็ดรอดนะครับสิ่งที่เรา ที่เรียกว่าอุบัติเหตุคือสิ่งที่ไม่คาดฝันกันมาทั้งสิ้นนะครับในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมเองก็ยังเห็นว่าสถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับในบรรยากาศที่ทุกคนจะต้องนะครับให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนั้นคือเรื่องการเร่งเสนอแนวความคิด เรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนั้นนะครับสิ่งที่มีการแถลงกันไปนั้น เป็นหน้าที่ของสื่อสารมวลชน และประชาชนที่จะต้องติดตามกัน ผมเชื่อว่าสนสนชเองนั้นก็ยังไม่กล้าที่จะตรวจสอบเหมือนกับที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาล นี่คือในโลกความเป็นจริงเป็นเช่นนั้นนี่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบได้ดีที่สุดนั่นคือสื่อมวลชน และคนที่ถูกตรวจสอบต้องอย่าโกรธกัน นะครับถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นความสุจริตนะครับและถ้ามีการตรวจสอบแล้ว กลายเป็นผู้บริสุทธิ์จะยิ่งสร้างความแข็งแรงจะยิ่งสร้างภูมิต้านทานที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาทำหน้าที่ในการบริหารบ้านเมืองและรับผิดชอบในส่วนต่างๆนั้นนะครับอย่าได้กลัวการถูกตรวจสอบ นะครับและก็ชี้แจงนะครับของเท็จข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้น และเมื่อนำมา พิสูจน์กันแล้วปรากฏว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านเอง แต่ถ้าคิดว่า เป็นประเภท untouchable man แต่ต้องกันไม่ได้เนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นชะตากรรมต่างๆก็คือว่า ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาได้แต่ถ้าให้มีการตรวจสอบนั้นก็เป็นการผ่อนคลาย และเมื่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่เป็นเช่นนั้นประชาชนก็ยิ่งจะยอมรับ นะครับนี่ในโลกความเป็นจริงไม่ว่าจะมาจากอย่างไรก็ตามนะ คืออย่าต้องอย่าได้กลัวการถูกตรวจสอบ นะครับและอย่าได้ห้ามการตรวจสอบ กรณีไมโครโฟนเนี่ยนะครับ ผมถือว่าก็แฟร์กันดี นะครับว่าเมื่อมันมีปัญหาเนี่ยครับก็อย่าไปใช้ เพราะว่ายิ่งไปใช้เนี่ยครับยิ่งมีปัญหา เอาออกจากห้องประชุมไปก่อน คือการพูดในที่ประชุมคอรอมอเนี่ยนะครับ ความจริงประชุมกันคอรมอก็มีสามสิบกว่าคน นะครับมีเจ้าหน้าที่อะไรกันนะครับใช้ไมโครโฟนเนี่ยนะ ก็พอได้ยินกันมาแล้ว และรวมกระทั่งว่าจะถ้าจะเห็นหน้ากันเนี่ยนะครับในอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยนะครับในสภานะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้น ไอ้แบบมีแบบประเภทเห็นหน้านี่ก็มีกันอยู่ในห้องประชุมกรรมาธิการ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญสำคัญคือความรู้สึกต่างหากเล่านะครับมันจะไปอธิบายปัญหาเรื่องอื่นๆลำบาก ถ้าเจอเรื่องไมโครโฟนราคาขนาดนี้เนี่ย นะครับแม้ว่า นะครับตรวจสอบแล้วไม่พบสมมุติสมมุตินะฮะแต่ว่าคนจะไม่สบายใจ ที่ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับว่า เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าปัญหาเรื่องพืชผลทางการเกษตร และปัญหาความทุกข์ของประชาชนเรียกที่เรียกว่าเศรษฐกิจรากหญ้านะครับปัญหาปากท้องนั้นจะประเดประดังนะครับกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่ ไปหยิบแล้วเนี่ยนะครับพูดง่ายๆไปกระแทกอารมณ์ความรู้สึกของคน คือถ้าคนมีความทีไม่ทำไมซื้อได้นะครับ นะครับทำไมให้ชาวนาเท่านี้ไม่ได้ทำไมให้ชาวสวนยางไม่ได้ที่ไม่ซื้อได้ ไม่น่าจะถูกหยิบยกกลายมาเป็นเงื่อนไขในการพูดทุกเรื่องราวไป เป็นทุกขละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังมีความเชื่อและยืนยันความเชื่อว่า ไม่เนี่ยนะครับที่มาตั้งนั้นน่ะไม่มีโอกาสจะนำพากลับมายังห้องห้าศูนย์หนึ่งอีกเพราะมันจะกลายเป็นไม้แห่งความทุกขลาภทั้งปวง มันจะเป็นไม้แห่งการรวมปัญหาถูกเปรียบเปรยเปรียบเทียบแดกดัน นะครับทุกครั้งคราวไปในเวลาที่ ราษฎรมาเรียกร้องเรื่องความทุกข์อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นโอกาสนะครับที่ดีที่มันเป็นเรื่องขึ้นมา ถ้ามันไม่เป็นเรื่อง นะครับในวันข้างหน้าประชาชนมารู้ภายหลัง นะครับหลังจากจัดการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับจะกลายเป็นเรื่องใหญ่วันนี้นี่ก็ถือว่าโชคดีว่ารู้ก่อน นะครับนี่ก็รอปปชสอบนะครับคณะกรรมการสอบนิ้วสอบนิ้วสอบเนี่ยนะก็คิดวิธีกันก็แล้วกัน นะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย วันนี้คนเห็นโดยส่วนใหญ่ ถ้าใครซึมซับอารมณ์ความรู้สึกของคนนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายไม่เห็นด้วยก็ตามนี่นะครับมีอารมณ์เดียวกันเรื่องไมโครโฟนเนี่ยลองไปดูความเห็นต่างๆนะครับมันไปกระแทกอารมณ์ผู้คน และผมก็ยังเชื่อว่านะครับหนทางดีที่สุดคือไม่นำกลับห้องห้าศูนย์หนึ่งอีก ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่ไปกระแทกอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนนั้นจะต้องเลี่ยงมากที่สุดเพราะว่าท้ายที่สุดนะครับ ปัญหามันจะทยอยเข้ามาตามลำดับ นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดพูดได้ง่ายว่ามีเรื่องบางเรื่องแก้ไขได้มีเรื่องบางเรื่องแก้ไขไม่ได้ และมันก็ลุกลามนะครับบรรจุอยู่ในสมองนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตาม นะครับคนที่มาเป็นรัฐบาลนั้นทุกยุคทุกสมัยเหมือนนาฬิกาทรายนะครับ หาเพิ่มยากความนิยมนะครับระยะยาวเนี่ยนะครับก็จะลดลงถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้ยกเว้นว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเรามักจะเปรียบเปรยว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับคือต้องแก้ทั้งกายและใจบางเรื่องนี่นะครับแก้กายยังไม่ได้ก็ต้องแก้ใจแก้ใจคือสร้างความรู้สึกนะครับคือต้องรับเรื่องราวความทุกข์ของประชาชนให้ได้ นะครับแม้ว่าแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าคนเห็นถึงความพยายามความตั้งใจความเอาใจใส่ นะครับแม้ว่าความสำเร็จจะเป็นศูนย์คนก็มีความเข้าใจ แต่ว่าถ้าไม่ถ้าถ้าว่าท่าทีตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ แล้วยิ่งไม่ประสบความสำเร็จ ความรู้สึกก็ตรงกันข้ามเลย แต่เมื่อแก้ไขปัญหาที่กายไม่ได้คือความสำเร็จไม่ได้แต่ว่าใจคนก็เห็นถึงความตั้งใจ แต่ว่าถ้าแก้ไขสำเร็จเนี่ยนะครับชาวบ้านเรียกร้องอะไรก็ทำได้ตามที่ว่าเนี่ยครับคือได้ทั้งกายและใจก็จบแต่บางเรื่องเนี่ยนะครับแก้กายไม่ได้สร้างความสำเร็จไม่ได้แต่ความรู้สึกยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นมนุษย์ที่มีเหตุผลที่สุดคือปัญหาเนี่ยครับหลักโคนันทวิสารเนี่ย นะครับไม่มีใครชอบนะครับไม่มีใครชอบความหยาบไม่มีใครชอบการกระแทกกระทันระหว่างกันมัทุรสวาจาในสังคมนี้ก็ยังมีความจำเป็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลากหลายเรื่องราวจะประเดประดังเข้ามานะครับและเข้ามานี่ครับสารวนนะครับพูดได้ง่ายว่ามึนกันตึ๊บกันทุกฝ่าย เพราะหลากหลายเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันสามารถแก้ไขได้ณขณะนั้นๆปัญหาเรื่องปัจจุบันทันด่วนเนี่ยนะครับและถ้าวางกติกากันเนี่ยนะครับเอาพรบที่ชุมนุมในที่สาธารณะมาวางไว้เนี่ย และชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันจริงๆเนี่ยนะครับ คือถ้าความเดือดร้อนเนี่ยนะครับมันสกัดได้ด้วยการแก้ไขปัญหา และผมยังยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนั้น อย่าได้คิดว่าเขามีเบื้องหลัง แม้ว่าเห็นตัวเขามีเบื้องหลังเนี่ย เพราะความเดือดร้อนของประชาชนถ้าแก้ไขที่เบื้องหน้าได้ เบื้องหลังไม่มีความหมายแล้วครับ แต่ถ้าเราติดยึดว่าเขามีเบื้องหลังและไม่ไปแก้ไขปัญหากับเขานั้นไอ้นี่ในความคิดที่ผมพูดทั้งในวันที่พวกเราเป็นรัฐบาล นะครับท้ายที่สุดเลยนะครับไอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังไอ้เบื้องไอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยนะครับมันจะ tag team กัน เพราะว่าถ้านะครับเบื้องหลังนี่หวังประโยชน์จากเบื้องหน้า แต่ว่าถ้าความเป็นรัฐเนี่ยนะครับ คิดนะครับอย่างจิตใจที่บริสุทธิ์นั้นแก้ไขที่เบื้องหน้า แม้ว่าแก้ไขเสร็จเบื้องหลังอาจจะไม่พอใจไม่เป็นไปตามแผนแต่เขาจะทำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมครับถ้าเรายึดหลักกันแบบนี้เนี่ยครับ ปัญหาของประชาชนก็จะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังมีหลากหลายปัญหาและอย่าได้คิดว่าความทุกข์ของราษฎรเนี่ยนะครับ จะมาสร้างความอึดอัดนะครับสร้างปัญหาให้กับตัวเองเพราะหน้าที่เนี่ยนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของการแก้ไขปัญหา คือคนถ้าไม่เดือดร้อนจริงเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่อง พืชผลทางการเกษตรตกต่ำไม่มีใครหรอกครับอยากมานอนอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เขาต้องออกมาจากบ้าน นะครับมาเรียกร้องแสวงหานะครับ การช่วยเหลือจากรัฐบาลนั้นก็ถือว่าเป็นความจำเป็นเมื่อเขาวันเวลานี้ออกมาไม่ได้แต่วิธีการอื่นใดเลยนะครับมันก็มีอยู่สองลักษณะ คือถ้าการบริหารที่เป็นประสิทธิภาพเนี่ย ต้องแก้ไขปัญหาก่อนที่เขาจะออกมา เพราะกลไกในแต่ละจังหวัดนี่นะครับ มีครบหมด ถ้าราษฎรมีปัญหาเรื่องอะไรกันนั้นเนี่ยนะ ถ้าเป็นรัฐที่เอาใจใส่เนี่ยเขาลงไปพบเลย นะครับลงไปพบเลยเอาระดับผู้ว่าแก้ไขปัญหาได้ไหมรับเรื่องเข้ามาเอาระดับกระทรวงนะครับเอาตัวแทนลงไปนะครับแก้ไขกันที่จังหวัดเรียบร้อยก็จบ แต่ว่าถ้าไม่กระทำการที่จังหวัดเนี่ยนะ หรือว่าจังหวัดใดมีประสิทธิภาพอาจจะทำที่อำเภอเลย ปัญหาของราษฎรก็แก้ไขกันกันได้ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคนก็ไม่ต้องเดินทางกันมานะครับนี่คือความทุกข์ของประชาชนว่า วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาคือให้ปัญหามาถึงหรือเข้าไปถึงปัญหาต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ยังเห็นว่าหลากหลายเรื่องราวนะครับที่จะประเดประดังเข้ามามีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าพอแก้ไขปัญหาเรื่องส่วนนี้จบแล้วมันจะจบมันไม่จบหรอกครับก็มีเรื่องอื่นๆคือความทุกข์ในประเทศนี้มีเพียงจำนวนมากนะครับแก้ไขเรื่องนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรื่องอื่นก็ต่อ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 เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่มีวันจะแก้ไขปัญหาได้หมดในประเทศไทย นะครับและก็ทั้งโลกก็เป็นปัญหาเช่นนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราคิดว่าหลักว่าภารกิจว่าจะต้องแก้ไขทุกปัญหานะครับได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่ามีความตั้งใจนะครับและไม่ได้มองการเรียกร้อง ของประชาชนจากความทุกข์นั้นเป็นศัตรู ไม่ได้มองว่าเขามาเป็นปฏิปักษ์ไม่ใช่ว่าเขามาเรียกร้องราคาพืชผลทางการเกษตรจะมาไล่ตัวเอง นะครับถ้าคิดกันอย่างนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ต้องการจะแลเห็นว่า เวลานี้ต้องยอมรับว่า ปัญหาพืชผลทางการเกษตรนี่มีปัญหาจริงๆชาวบ้านเดือดร้อนจริง นะครับระยะนะครับระยะสั้นระยะยาว นะครับที่จะเป็นรูปธรรมเพราะแก้ไขระยะสั้น นะครับมันก็แก้ได้ชั่วครู่ชั่วยามนะครับไฟไหม้ฟางนะครับเหมือนพลุสว่างวับแล้วก็หายวับนะครับแต่ว่าถ้าวางอะไรที่มัน ยั่งยืนนะครับและก็เพื่อป้องกันเหตุในอนาคตแม้ว่ามันจะไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ต้องการ แต่ว่าถ้าจะตัดสินใจอะไรกันนั้นเนี่ยนะครับก็ควรที่จะมองให้ไกลด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะได้ อธิบายความแต่ผมก็ยังเรียนจุดยืนเดิมนะครับว่า ท่วงทำนองของผมและบรรดาคณะนั้น จะไม่มีลักษณะการสอพลอผู้มีอำนาจ และก็จะไม่พูดในสิ่งที่เสียดแทงหัวใจของพี่น้องประชาชน และก็จะพูดด้วยถ้อยคำระมัดระวังนะครับไม่เป็นเหตุถูกปิดสถานี ในบริบทที่ถูกจำกัดจำเขี่ยแบบนี้ก็อธิบายกันด้วยความห่วงใย นะครับคือมองมิตินะครับอย่างให้มีความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับที่เราสามารถจะสื่อสารกันได้เพราะปลายทางกันจริงๆนั้น ความเป็นคนไทยนั้นก็ต้องการให้ชาติบ้านเมืองและประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่เขาสามารถยืนหยัดอยู่ในประเทศนี้ได้ด้วยความไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลากหลายเรื่องราวกันแบบนี้เราก็จะได้มาสนทนากับท่านทั้งหลายนะครับตอนเช้าเก้าโมงเนี่ยนะครับแล้วก็วันทุกวันเจ็ดวันเช้าเก้าโมงท่านก็ต้องเจอผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาอื่นๆเนี่ยนะครับตามที่มีการโฆษณารายการก็โดยส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องก็รู้ว่าใครจัดเวลาไหนกันอย่างไร ในช่วงเย็นนั้นนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็หกโมงสี่สิบถึงสองทุ่ม ส่วนวัน นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเช้าเก้าโมงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนนั้นในเวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มก็จะได้สนทนากับท่านทั้งหลายนะครับวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีหลากหลายเรื่องนะครับที่จะเป็นเกล็ดมาเล่าอธิบายความให้กับท่านทั้งหลายฟังนะครับขอบคุณทุกท่านได้ได้ติดตามรายการนะครับทุกทุกรายการ และก็ขอความกรุณานะครับช่วงออกตอนกลางคืนนะครับถ้า แต่ที่กลั่นแกล้งทำเสียงรบกวนนั้นได้ลดการกระทำเสียจะขอบพระคุณมากนะครับทั้งหมดเราต้องการร่วมหาทางออกให้กับประเทศไทยโดยยึดแนวทางสันติวิธีนะครับเพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินต่อไปข้างหน้าต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ